สีสันเศรษฐกิจในวันนี้เนี่ยนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดอุดรธานีค่ะปกติแล้วเราจะได้ยินแต่การปลูกผักไฮโดรโปนิกใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่านี่ค่ะเขาใช้ชื่อว่า
ครับ
มโนไฮโดรโพนิกสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้
อืม เพราะอะไรครับ
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามจากสกู๊ปกัน แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเขาก้าวเข้าสู่การเป็น
ครับ
Young Smart Farmer และที่สำคัญก็ขอมาตรฐาน
อา
GAP จากกรมวิทยาศาสตร์การเกษตรด้วย
ครับ
และก็ได้บสยเนี่ยนะคะให้การสนับสนุนไปชมกันค่ะ
ผักสลัดมโนไฮโดรโพนิกของคุณกาญจนาตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี เน้นปลูกผักสลัดที่ไม่ใช้ดิน แต่ให้ธาตุอาหารผ่านระบบน้ำวน ยกแปลงปลูกผักสลัด1แปลง แต่กลับให้ผลผลิตเท่ากับการปลูกผัก1ไร่ แต่ใช้เทคนิคชีวภาพแบบอินทรีย์ ปล่อยให้กบเขียดมาช่วยกัดกินแมลงศัตรูพืช และยังมีสูตรลับสำคัญ ด้วยการนำเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพาะเลี้ยงในข้าวสุก แล้วนำมาละลายน้ำ1ถุงต่อน้ำ200 ลิตร ฉีดพ่นทั้งใบลำต้นบริเวณรอบข้างในช่วงเย็นสัปดาห์ละครั้ง ฉีดได้ทั้งมะนาว มะเดื่อฝรั่ง พืชผักทั่วไป เพราะเชื้อราไตรโคเดอร์มาช่วยป้องกันโรคลาใบสนิม รากเน่า โรคแคนเกอร์มะนาว โรคใบจุด โรคใบเหี่ยว จึงทำให้พืชผักในสวนแข็งแรง ไม่เหี่ยวเฉา สดสะอาดไม่มีสารปนเปื้อน และยังมีเทคนิคป้องกันรสชาติใบขม ต้องทำให้รากเย็นจากการไหลเวียนของระบบน้ำ จนปลูกผักสลัดป้อนตลาดได้ตลอดทั้งปี
คุณต้องทำมาตรฐานนั้นไว้ตลอด คุณจะมีการปฏิบัติต่อพืชที่ดีตลอดสม่ำเสมอ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญค่ะ เพราะว่าลูกค้าเขา ถ้าเราเปลี่ยนวิธีการผลิต แม้กระทั่งหนึ่งขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง ลูกค้าก็จะทราบ โดยเขาจะมาคอมเมนต์เราเลยทำไมผักไม่เหมือนเดิม รสชาติมันทำไมเป็นแบบโน้นแบบนี้
คุณกาญจนายังมุ่งเน้นพัฒนาอาชีพ ด้วยการขอใบรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การเกษตร ก้าวสู่เป็น Young Smart Farmer ผ่านการใช้เทคนิคความรู้ทางการเกษตรจากหลายหน่วยงาน คัดเลือกปลูกสลัดเฉพาะตลาดสนใจ อย่างเช่น Red Oak Green Oak Butterhead Green Cos และคะน้าเห็ดหอม ใช้เวลาปลูกเฉลี่ย 38 วัน สามารถป้อนตลาดจนทำให้ผักสลัดมโนไฮโดรโพนิกเป็นที่ยอมรับของชาวอุดร จากการวางขายในร้านวิลล่ามาร์เก็ตยูนิทาวท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะสร้างมูลค่าเพิ่มจากปกติมัดถุงขาย 12 บาท เพิ่มเป็น 90 บาท เมื่อผ่านการคัดแยกแบบได้มาตรฐาน จึงสามารถส่งให้กับห้างสรรพสินค้า และมีการพึ่งพาเงินกู้จากธกส.ในโครงการ 1 SME ภาคเกษตรวงเงิน 700,000 บาท และยื่นบสย.ค้ำประกัน จึงเป็นช่องทางให้กับผู้ฝันที่อยากให้คนในท้องถิ่นได้ทานผักปลอดสารพิษ
เราต้องการจะพัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐานมากขึ้น ทาง ถ้าทรัพย์สินสินทรัพย์ของเราไม่ค้ำประกันไม่พอเนี่ยต้องไปปรึกษากับทางบสย.ให้ทางบสย.มาค้ำประกันให้ได้ ถ้าธุรกิจของเราแบบว่าพัฒนาแล้วไปได้แน่นอน ดีแน่นอน
มโนไฮโดรโพนิกยังส่งเสริมให้ลูกสาวลูกชายมาช่วยงานในบ้านปลูกฝังให้เป็นเกษตรกรยุคใหม่ ไม่ต้องนั่งเล่นเกมเหมือนกับเด็กทั่วไป ปรีชามีชำนาญสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน